สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับผมมีของดีมาฝากเพื่อนๆอีกหนึ่งเซตไม่ใช่มีคันเดียวนะเพื่อนๆนะในส่วนของสเปคนี้นี่คือเป็น isuzu ตอนเดียวแล้วเป็นตู้คาร์โก้บ๊อกสูงประมาณเมตรห้าสิบนะครับเพื่อนๆแล้วจะบอกว่าในส่วนของการปลดระวางน่าจะเข้ามาประมาณสามสิบคันและที่สำคัญมากกว่านั้นเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นตัวรถนะครับ นี่คือปรับสภาพมายังกับรถใหม่ ขัดเคลือบสีผมบอกว่าสวยกริบเลยนะครับและที่สำคัญราคาไม่ถึง สองแสนห้าหมื่น คันนี้ผมแจ้งไปเลยอันนี้รวมแวตรวมหมดแล้วเพื่อนๆนะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สองสี่เก้า ไม่มีแวตนะครับซื้อสดไม่มีแวต และที่สำคัญกว่านั้นผมจัดโปรให้ฟรีค่าโอนครับ ห้าพัน ไม่ต้องจ่ายเพื่อนๆเอาสิ และที่สำคัญทุกคันสวยมากอ่ะไปดูคันนี้คันแรกนะตัวอย่างเลย สามหนึ่งศูนย์สี่ใครซื้อได้ซื้อเลยนะครับคันนี้ อันนี้ก็ขายเลยนะพี่ดูน็อต เนี่ยดู ผมเห็นรถแล้วผมรีบเลยเพื่อน ดูนะโคตรใหม่นะครับใหม่เลยจริงๆรถเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลยนะครับมีอยู่สองราคานะเพื่อนนะดูเพจ คิว ซี ยังอยู่เลยเพื่อน เสียดายนี่รถกำลังทยอยเข้ามานะเพื่อนนะ รถกำลังทยอยเข้ามานะครับ เพื่อนๆดูเอานะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่มีแวตฟรีค่าโอนจัดไป สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ใครอยากได้รีบมาเอานั้นเพื่อนนะคันนี้ก็โคตรสวยเลยอะไปดู ยางแต่ละคันนะครับผมบอกเลยประมาณนี้แหละเพื่อนยาง เหลือๆเลยคันนี้ยางปียี่สิบสองนะครับ ถ้าสีแห้งๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย นะครับเดี๋ยวผม พาเพื่อนๆดูแต่ละนี่นะครับแต่ละจุดแล้วกันครับ เพื่อนๆดู มีเสมีอยู่สองเรทราคานะเพื่อนนะ มีสองสี่เก้าคือคันนี้แล้วก็ ขึ้นอยู่กับตรงนี้ครับเพื่อนนี่ดู เลขไมล์จะอยู่ประมาณสามแสนกว่าแต่เพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยเลขไมล์สามแสนนี่เครื่องยนต์ดูดีๆ ขับนิ่มๆคลัตช์นิ่มๆเลยดูภายในครับ เพื่อนๆดูนะไม่มีคำว่าเน่านะ ดูสะอาดมากเกียร์เดินหน้าหกสปีด ภายในยังกับรถใหม่เพื่อนดูนี่คือเก็บงานมา เพื่อที่จะส่งให้เพื่อนๆเอาไปใช้งานต่อเบาะไม่มีขาด ทำเหมือนใหม่เลยเพื่อนๆดูตัว ปรับเบาะเปลี่ยนใหม่ให้ใหม่นะครับ นี่ผ้าหลังคาสวยๆ โอ้ผมเห็นแล้วผมรีบนำเสนอเพื่อนๆเลย เป็นรุ่น B นะเพื่อนนะก็คือเป็นมือหมุนนะครับเป็นมือหมุนนะครับ เป็นมือหมุนแล้วก็ เป็นระบบของนี่ ตัว Central Lock เนาะ นี่ ค่อยๆไปนะเพื่อนนะมีคันเดียวที่สตาร์ทได้ จริงๆมีอยู่สี่คันนะเพื่อนนะพอดีแบตเตอรี่มันอ่อนเขาก็เลยเอาไปชาร์จมีคันนี้สตาร์ทติดก็เลยรีบเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้เห็น ล้อยังเป็นล้อเดิมนะยางเป็นของ Bridgestone แต่ว่าแหนบเนี่ย เสริมมาเรียบร้อยเพื่อน เสริมมาเรียบร้อย สำคัญคือ cargo box ก็สวยมากเพื่อน ทุกคันเลยนะสี่คันที่เข้ามาล็อตแรกผมดู เสียดายแต่ว่ามีรูปภาพนิ่งทั้งหมดนะ มีราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทกับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ใครอยากได้สเปคไหน ว่ามาไหวตรงไหนว่ามานี่ เพื่อนดูเอา cargo box นะภายใน เนี่ยสวยมากนี่ยังไม่ได้เก็บ ก่อน cleaning ก่อนส่งมอบนะเพื่อนดูนะ ไฟทุกอย่างทำได้งานทำงานได้ปกติเหมือนเดิมเพื่อนดูนี่ คันนี้เป็นตัวอย่างเลยใครอยากได้ราคาสองสองเก้าก็คือเลขไมล์สี่แสนขึ้น แต่ถ้าเป็นในส่วนของ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ก็คือเป็นเลขไมล์สามแสน ยังไม่ถึงสี่แสนเอาง่ายๆเออประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมดูน่าจะมีอยู่ประมาณสามสิบคัน ใครจะแบ่งเอาไปใช้รีบเลยนะครับมีไม่เยอะนะครับเพื่อนๆรถสวยมากรถราคาโคตรดีเลยแล้วปีสิบเก้า นี่ดูเอาแห้งๆนะครับ แห้งๆเลย สีไม่ต้องพูดถึงเลยครับไม่ต้องไปทำอะไรเลย ผมขัดเคลือบสีนี่เงาแวบ แอร์เย็นฉ่ำ คู่มือเป็นกระตักอย่างเงี้ยเพื่อนนี่ นี่ เบาะใหม่ๆเลยครับผมว่าเขาหุ้มน่าจะเป็นการเก็บงานให้ใหม่เลยทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยสวยงามมากคุ้มครับเพื่อนบอกเลยคุ้ม แผงประตูแทบไม่ได้ใช้งานเลยครับ โอ้โหเป็นอีกหนึ่งเซตนะ น่าจะอยู่ประมาณสามสิบคันนะผมดูใน รายละเอียดนะครับในส่วนของเขาจะเอากลับมาเพื่อที่จะมาขายนะเพื่อนนะหมดสัญญาแล้วนะครับน่าจะประมาณสามสิบคัน ใครจะหยิบไปใช้คันสองคันว่าไปราคานี้ที่ผมแจ้งไปไม่มีแวตไม่มีค่าโอนคุ้มกว่าคุ้มอันนี้ผมพยายามหา นะครับรถที่ดีๆแล้วก็แคมเปญดีๆแบบนี้มาฝากกันเพื่อนเอาไปใช้งานต่อกันนะครับในส่วนของ isuzu ตอนเดียวเป็น cargo box เมตรประมาณเมตรห้าสิบนะเพื่อนนะใครอยากได้ รีบโทรมาเบอร์โทรอยู่ตรงนี้ทัก ไอ ดี มาเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนขอบคุณมากสวัสดีครับ